แค่ไม่ปฏิบัติตามศีลห้า มันจะทุกข์ได้ยังไง <laughs> อันนี้คือผู้ปฏิบัติหลายท่านก็ยังมองไม่ออกอยู่ว่าไอ้ศีลห้าพอพูดถึงศีลห้าเนี่ยก็โน่นนึกถึงฆ่ามดฆ่ายุงไปตีมดตียุงระมัดระวังไม่ให้ยกมายุงมากัดไม่ ไล่ตียุงโน่นนะอันนี้มันเป็น <coughs> เพียงภาพจำของพวกเราที่จำมานะอันนี้ก็จะมาแทรกในศีลพื้นฐานให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น คำว่าศีลเนี่ย คือข้อปฏิบัติกายวาจาเพื่อมาให้พิพาทกันระหว่างบุคคล ต่อบุคคลนะถ้าหากว่าเราไปพูดถึงไอ้มดแมงต่างๆยิ่ง หมูหมากาไก่เนี่ย เราไปพูดกับมันรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> ลองนึกสิว่าเราไปคุยกับมันรู้เรื่องเราจะต้องไปสำรวม การพูดการจากับมดแมงทำไมนะ ไปสำรวมวาจากับการทำไมนะ หรือว่าการสำรวมวาจากายวาจาเนี่ย